ซอยแต่มันจะหามันมันบอกบ่ได้เข้าซอยนี่ อีนั่งที่คือ
เป็นยังไงบ้างพี่ราคาข้าว ราคาข้าวเป็นยังไง
ราคาข้าวมันต่ำครับมันไม่มีราคา
เกวียนละเท่าไหร่ฮะเนี่ย
เดือนละหกพันกว่า หกพันกว่า
ที่เอามาตากกันเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
เพราะข้าว
เพราะว่ามันขายไม่ได้มันขายได้อยู่แต่ราคามันต่ำกลัวจะขาดทุนแต่นี้มันก็ขาดทุนพอแล้ว
อืม แล้วเกี่ยวกันเสร็จกันบ้างหรือยังฮะชาวนาเนี่ย
ยังครับเพิ่งเริ่มเกี่ยวเพิ่งเริ่มเกี่ยว
เริ่มเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เริ่มเกี่ยว
คือ
ครับ
ไปครึ่งกันละครึ่ง
อืม การที่เราเอาข้าวมาตากเนี่ยอยู่บริเวณวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วคิดว่า มันจะ ยื้อเพื่อจะได้ราคาขึ้นไหม
วันนี้ลองยื้อดูเนี่ยมันจะได้ขนาดไหน
มันแห้งเราลองลองดู ตากแห้ง
มันก็จำเป็นอยู่นะ
แต่ปกตินี่พอขายเกี่ยวแล้วก็ขายเลยมันได้ราคาเท่าไหร่ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้ว
เก้าพัน
เก้าพันกว่าถึงหมื่น
อืม
ปีที่แล้ว
พอมาปีนี้นี่ราคา ราคาเกวียนเท่าไหร่ที่เขาจะซื้อเนี่ย
เขาตอนนี้มันซื้อราคาต่ำประมาณเจ็ดพัน
อืม
อืม
ค่าที่สวยเต็มที่ก็ แปดพันค่าที่สวย
ก็เลยว่ายังไม่ขาย
ยังไม่ขาย
อืมยังไม่ขาย
แล้วก็เอามาตากไว้นะ
ครับ
ถ้าเข้าสวยจริงๆมันถึงจะได้ราคาที่ว่า
เจ็ดพันประมาณเนี้ย
เจ็ดพันกว่าเนี่ยครับ
เจ็ดพันกว่าครับ
ถ้าเกี่ยวสดๆเลยขายนี่เขามาซื้อให้ราคาเท่าไหร่
หกพันกว่า
หกพันกว่าเจ็ดพัน
ก็ไม่ขาย
แล้วเออแล้วแต่ข้าวนะ
ค่าข้าว
อืม